กินเลยนะ ปึ๊บ กิน กินเข้าไป อือหือ เออเออรสชาติไม่แย่ รสชาติแย่มาก <laughs> ไม่แย่ก็แปลก
Thirteen hours till I land, had me like a light, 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 yeah. Passing dogs and sellies and injections and then kites, yeah.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนายกิต ที เอส อยู่ในเกม Roblox กันใน map Grand Piece นะครับผมทุกคนครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวผลปีศาจซูนะซูนะโนมิหรือว่าผลทรายของอ่าคอโคไดนั่นเองนะครับผมหรือว่าพี่เคของเราในเรื่องวันพีซนั่นเองครับเป็นอดีตเจ็บเทศโจรสลัดนะครับผมตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนตาดีร้ายอะไรไงก็ไม่รู้แล้วนะครับทุกคนครับเห็นแกล่าสุดก็สงครามฮารินฟอร์ดครับผมแล้วก็หายไปเลยนะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยจำจำไม่ค่อยได้นะครับทุกคนครับก็ใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันก็ผลสุนัสุนะโนมินะครับผมเป็นผลระดับ Legendary นะครับผมเนี่ยได้ผลโทริแล้วก็ไปซื้อมันมานะครับผมโอเคก็ถ้าเห็นฮิตขึ้นก็จะตกใจครับพอดีผมเอ่อ เอ เอฟ เค ทางด้านของตีทหารเรืออยู่นะครับผลสุนานะครับผมมี skill ตัว E R T Z X C นะครับผมทุกคนครับโอเคก็ดู stat ของผมนะครับผมก็อัพแบบว่าแนวสมดุลแนวธรรมดานะครับผมก็ทำเป็นเอ่อ Sword Mastery เก้าสิบ นะครับผมแล้วก็ Rokushiki Mastery ยี่สิบห้า Devil Fruit เจ็ดร้อย แล้วก็ D Defense เนี่ยอัพเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ Stamina หนึ่งร้อยห้า ไอสองร้อยห้า โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่จะเอาเป็นแนวทางสามารถลงดันได้แล้วก็สามารถฟาร์ม พี วี พี อะไรได้หมดเลยนะครับแต่ก็ดูด้วยว่าดาบใช้อะไรนะอันนี้อันนี้ผมใช้เป็นดาบปูนะครับผมมันก็เลยค่อนข้างที่จะ so easy ในการ พี วี พี มาที่ skill ตัว E ครับผม skill ตัว E เนี่ยเป็นการเอ่อ อย่างนี้ แล้วก็ปาดไปด้านหน้านะครับผมระยะก็ประมาณนี้ นี่ ก็กาดแตกหมดนะครับผมทุก skill ของผลทรายส่วนใหญ่จะกาดแตกหมดเลยครับกาดแตกคืออะไรคืออ่าไม่ว่าจะเป็นดาบหรือว่าหมัดใช้กันอยู่แบบเนี้ยถ้าเขาปล่อย skill มาคือคุณจะกาดแตกทันทีนะครับทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวดูนะ damage กันว่าเท่าไหร่ หกสิบ นะครับผมไม่ได้เคลื่อนมาคีเนาะหกสิบ โอเคลองใหม่นะครับทุกคนครับ หลบก่อน อ่ะประมาณนี้มองไม่ค่อยเห็นแต่ก็ค่อนข้างไกลนะครับผมทุกคนครับโอเค แล้วก็ skill ต่อไปที่ได้ใช้งานแน่ๆสำหรับผลทรายนะครับก็คือ skill ตัว R เดี๋ยวผมลุกไม่ได้นะประเด็นอะ ลุกไม่ได้ด้วยนะเออการแตกประเด็น skill ตัว R นะครับผมคือเหมือนเดิมครับแต่ว่าจะเปลี่ยนการทำราเป็นหมุนแบบนี้ damage ก็ตามนั้นแหละครับผมยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ปิดท้ายด้วยหกสิบนะครับทุกคนครับเป็นการทำ damage แบบต่อเนื่อง โอเคมาก็ใช้ combo กับดาบมาอ่ะดู ไม่เสร็จ โดนตัวนี้เฉยเลย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับตัว E ไอตัว R ก็ damage ตัว E นี่สามารถเป็น damage เอ โอ อี ได้ก็คือถ้ามันอยู่ด้านหน้าสองตัวก็สามารถทำ damage ได้หมดเลย แต่ว่าตัว R จะเป็น damage เดี่ยวนะครับถ้าจำไม่ผิด โอ้มันทำ skill ผม cancel อ่ะดูใหม่นะคือมันก็ไม่ได้ไกลมากนะครับทุกคนครับ มันก็ประมาณนี้ ตัว R ก็ประมาณนี้ ชึบงัดชึบปึ๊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 บแล้วก็ดาบต่อเลย อะไรอย่างงี้ ดาบพุ่งไปอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้เลย อ่ะส่วนใหญ่เนี่ยผลทรายเขาจะใช้แบบว่า combo กับดาบปูไม่ก็ดาบอะไรพวกนี้นะครับ ไม่เป็นดาบปูแล้วก็บิเซนโตะมั้งถ้าผมจำไม่ผิดแต่ส่วนใหญ่จะเป็นดาบปูกับเออลืมบอกไปมี hook ด้วย ผลทรายสามารถใช้กับ hook ได้เป็นเอ่อ golden hook ของโคโคดานะครับผมไปตีบล็อกโคโคดาแล้วก็ได้มานะครับเดี๋ยวคราวหลังเนี่ยจะมารีวิวให้ดูที่หลังแล้วกันนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยที่คลิปนี้เนี่ยไม่ได้เอามารีวิวให้ดูให้กันนะครับก็คือถ้าใช้ผลทรายกับ skill ของ hook เนี่ยมันสามารถเป็นแบบว่าเป็น skill ที่ไม่เหมือนใครได้โอเคมา ต่อไปคือ skill ตัว T นะครับ skill ตัว T เนี่ยก็คือการบิน ซึ่งบินไม่ค่อยเร็วนะครับผมบินส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าบินช้ากว่าผลไฟไปค่อนข้างมาก แต่มันก็ยังบินได้อยู่อ่ะประมาณนี้ ระหว่างบินเนี่ยก็จะเสีย stamina ไปนะครับผมทุกคนครับอ่าประมาณนี้นั่นเองครับทุกคนอ่ะโอเค ต่อไปคือ skill ตัว Z คือ skill ที่แบบว่าโคตร motherfucking โอ พี โอเค ผมขออนุญาตรวมมอนก่อนเดี๋ยวดูนะทุกคนนะ ตัว Z ก็คือเป็นการเสกคลื่นทรายออกมานะครับผม แต่ว่าคลื่นทรายเนี่ยจะทำ damage ต่อเนื่องแล้วก็รุนแรงด้วยนะครับทุกคนครับ เรียกได้ว่าถ้าลงดันปล่อยใส่บอสเนี่ยมีร้องนะครับทุกคน โอเคดูครับ ตัว Z อืม เรียบร้อย นี่ ตายเลย สามารถใช้ฟาร์มได้นะทุกคนครับ damage ยี่สิบเก้าไม่ได้เครื่องบาคีเนาะ ก็ถ้าเครื่องบาคีก็ตกประมาณ สามสิบ กว่าๆนะครับ ไม่เกิน สามสิบห้า ประมาณนี้ โอเค ต่อไปเลยคือ skill ตัว X นะครับผม เป็นการเสกคลื่นทราย เป็นแถวยาวที่มีขนาดยาวมาก อืม เป็นแบบ เป็นแถวตรงมีขนาดยาวสิ เออ เอางี้ดีกว่า นะครับทุกคนครับ อุ้ย เดี๋ยว มอนมันไม่เกิดนะทุกคน เป็นมอนด้านบนก็ได้ทุกคนนะ เออ นะครับผม รอผมแป๊บนึง ซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยผมจะมีทำการเอ่อไลฟ์สดด้วยนะครับทุกคนครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับผม เผื่อได้ผลอะไรเนี่ยก็จะเอามาแจกกันเนาะ โอเคมาทำ damage แบบนี้เลยก็กระเด็นขึ้นด้วยสามารถ combo ได้ ส่วนใหญ่ผลทรายเนี่ย combo ค่อนข้างเอาเรื่อง ต่อไปคือ skill ตัว C skill ultimate นะครับผม ไม่ใช่ ultimate skill แบบท่าไม้ตายอะไรเงี้ยเออ ก็คือเป็นการเอ่อเสกระเบิดทรายแบบโคตรจะโคตรระเบิดทรายคนดูนะปึ้ง ก็ทำความเสียหายเป็นวงกว้างตามวงนั่นเลยนะครับทุกคนครับนั่นแหละเนาะก็สามารถไปแบบว่าเสกไปไกลๆได้ด้วยนะครับผมยิงไปไกลๆได้เออพูดงี้ดีกว่านะครับอุ้ยตัวนี้มันหลายรอบละ มางัดดิเอามางัดดิเอามางัดดิ มางัดดิพ่อหนุ่ม เรียบร้อยกาแตกครับผมเรียบร้อยครับปึ๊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 บตายโอ้โหของไม่ drop ด้วยนะประเด็น โอเคมาตัว X ดูชึบ บึ้มสองตัวเลยหกสองนะครับ damage ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผม X อีกทีด้าน ไปหนึ่งที คอมโบด้วยดาบต่อโอ้ยล้ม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าทุกคนครับ อ่ะดูตัว C นะครับผมอยู่ไกลประมาณนี้แล้วกันนะ ตัว C ไป จริงๆมันถึงหมดเลยนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าไกลเท่าไหร่แต่คือมันถึงแล้วก็แรงด้วยนะครับผมทุกคนครับประมาณนี้ถ้าถึงแม้ว่าคุณจะยิงไม่โดนก็ไม่เป็นไรครับผมถ้ายิงแบบใกล้ๆเส้นมาอยู่ตรงนี้ผมยิงไปตรงนี้มันก็จะดูดเข้ามาอยู่ดีนะครับทุกคนครับอ่าเป็นทรายดูดนั่นเองครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลสุรสนะโนมิสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ